วันวาเลนไทน์คงเป็นวันที่ใครหลาย ๆ คนรอคอย โดยเฉพาะหนุ่มสาวที่ตื่นขึ้นมา พร้อมรอยยิ้ม เพื่อเตรียมของขวัญคำหวาน และข้อความพิเศษพิเศษ มอบให้กับคนรักอย่างแน่นอน วันวาเลนไทน์หลาย ๆ คนก็คงสงสัยกันสินะ ว่าเกิดขึ้นได้เพราะอะไร เหตุเป็นเพราะวันที่ 14 กุมภาพันธ์นั้น เป็นวันเสียชีวิตของนักบุญวาเลนไทน์หรือนักบุญแห่งความรักนั่นเอง ในโอกาสวาเลนไทน์วันแห่งความรักนี้ หลายคนคงไม่อยากพลาดโอกาสในการแสดงความรักแด่คนที่รักในช่วงเวลาพิเศษนี้ Love Box หรือกล่องบรรจุรัก ที่จะช่วยรังสรรค์ของขวัญด้วยไอเดียที่ไม่เหมือนใคร ความพิเศษขั้นที่ 1 คือ คุณสามารถออกแบบกล่องบรรจุรักของคุณเอง หรือเลือกจากกล่องรูปแบบต่างๆของเรา ที่เราออกแบบมาเป็นพิเศษ ด้วยไอเดียสุดว้าว โดยทางร้านสามารถให้คำปรึกษา และมีของขวัญไว้ให้คุณเลือกสำหรับคนพิเศษอีกมากมาย เช่น Rose Box ดอกกุหลาบในกล่องสุดชิค แสนโรแมนติก Rose Choc Box กล่องกุหลาบพร้อมช็อกโกแลตสื่อรักแสนหวาน Rose Bear Box กล่องกุหลาบพร้อมตุ๊กตาสุดน่ารัก และสุดท้าย Accessory Box กล่องดอกไม้พร้อมเครื่องประดับหรือของใช้ต่างๆ เช่น แหวน นาฬิกา สร้อย ต่างหู ที่ลูกค้าต้องการส่งมอบเพื่อสื่อรักสุดแสนประทับใจ ความพิเศษขั้นที่ 2 ที่จะเพิ่มความเซอร์ไพรส์ให้กับผู้รับสุดๆ คือทางร้านยังมีบริการจัดทำคลิปเรื่องราวความรักของคุณ ในรูปแบบการ์ตูนที่ล้อเลียนหน้าคู่รักเสมือนจริง หรือถ่ายทำเป็น VTR บอกรัก หรือข้อความเสียงจากผู้ส่งมอบที่ต้องการสื่อสารถึงคนที่รักกันแบบตัวเป็นๆ จากนั้นเราจะจัดทำเป็น QR code ติดบนกล่องของขวัญที่ลูกค้าเลือก ลูกค้าสามารถใช้บริการได้อย่างสะดวกตามไลฟ์สไตล์ ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ โดยเรามีบริการ Delivery ส่งตรงเพื่อเซอร์ไพรส์แด่คนรักของคุณ ตามวันและเวลาที่คุณกำหนด เพื่อคนรักของคุณได้รับของขวัญ และสแกน QR code ที่หน้ากล่องผ่านสมาร์ทโฟน จะมีคลิปการ์ตูน หรือ VTR บอกรักให้ได้เซอร์ไพรส์กันก่อนเปิดกล่อง เสมือนได้รับของขวัญจากคนที่คุณรักตัวเป็นๆกันเลยทีเดียว และสามารถบันทึกเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำให้อบอุ่นและประทับใจอย่างไม่รู้ลืม ขอขอบคุณธนาคารออมสิน และมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต